สำหรับคอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้เนี่ยทุกคนคอนโดนิวเคยทำคลิปเอาไว้แล้วใน YouTube Channel ของคอนโดนิวเนาะเป็นรายการนิวทอล์กซึ่งข้อมูลเนี่ยที่ได้มาเนี่ยส่วนมากคอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้เนี่ยก็จะเป็นคอนโดในระดับ Luxury Class High Class ต่างๆทำเลเนี่ยก็จะเป็นทำเลใจกลางเมืองอย่างเช่นวิทยุสีลมหรือว่าทองหล่อซึ่งแน่นอนว่าราคาของคอนโดเนี่ยก็ค่อนข้างสูงส่วนใครที่อยากจะเลี้ยงสัตว์ในคอนโดแล้วก็มองหาคอนโดที่ราคาจับต้องได้นิดนึงเนี่ยก็จะต้องมองเป็นคอนโดที่เป็นโครงการเก่าซึ่งแน่นอนว่าการจะเข้าไปอยู่ได้เนี่ยก็ต้องเป็นการซื้อต่อหรือว่าการเช่าอยู่เท่านั้นแต่ในวันนี้เนี่ยคอนโดนิวพาทุกคนมาดูคอนโดโครงการใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จแน่นอนว่าสามารถเลี้ยงสัตว์ด้วยในทำเลพระราม 9 ซึ่งราคาเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดีและจับต้องได้นั่นก็คือโครงการเมทริสพระราม 9 รามคำแหงจาก Major Development นั่นเอง และเช่นเคยทุกคนตามธรรมเนียมของคอนโดนิวรีวิวเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปดูข้อมูลของตัวโครงการเนี่ยเราต้องมาดูข้อมูลในตัวทำเลของโครงการกันก่อนตัวโครงการเนี่ยชื่อว่าเมทริสพระราม 9 รามคำแหงเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ตั้งตำแหน่งของโครงการเนี่ยอยู่บริเวณถนนพระราม 9 ซึ่งเป็นจุดตัดกับถนนรามคำแหงเลยนั่นหมายความว่าข้อดีของคนที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวเป็นหลักเนี่ยจะสามารถเข้าออกได้จากทั้งถนนพระราม 9 ซึ่งเป็นถนนหลักหน้าโครงการและก็ถนนรามคำแหงด้านข้างโครงการเลยมาดูที่ตัวถนนพระราม 9 กันก่อนถนนพระราม 9 เนี่ยทุกคนเป็นถนนที่ตัดยิงยาวมาตั้งแต่ดินแดงยาวไปจนถึงบางกะปิออกไปยังมีนบุรีเลยและก็ยังเป็นถนนที่ตัดเรียบไปกับทางด่วนด้วยนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าจะเข้าหรือว่าออกเมืองเนี่ยลูกบ้านของโครงการเมทริสเนี่ยก็จะสามารถใช้ทางด่วนที่มีจุดขึ้นลงบนถนนพระราม 9 เนี่ยได้อย่างหลากหลายด่านเลยและก็จะสามารถเดินทางเข้าออกเมืองได้อย่างสะดวกด้วยส่วนอีกเส้นหนึ่งทุกคนอย่างที่บอกถนนรามคำแหงเส้นนี้เนี่ยเมื่อตัดผ่านแยกพระราม 9 ปุ๊บเราจะไปเจอกับแยกคลองตันซึ่งสามารถเดินทางไปยังถนนเพชรบุรีและก็สุขุมวิทต่อได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยใครที่ทำงานในแหล่งงานอื่นๆที่ไม่ใช่ย่าน CBD อย่างเช่นพระโขนงหรือว่าเอกมัยเนี่ยก็สามารถใช้แยกคลองตันมุ่งหน้าไปยังสุขุมวิทได้เช่นเดียวกันก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสะดวกมากทีเดียวทุกคนต่อไปมาดูเรื่องของการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะกันบ้างทุกคนระบบขนส่งสาธารณะที่ใกล้กับโครงการที่สุดเนี่ยก็คือรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกซึ่งเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินที่ก่อสร้างใกล้จะเสร็จเต็มที่แล้วทุกคนสถานีที่อยู่ใกล้กับโครงการที่สุดเนี่ยห่างออกไปประมาณ300 เมตรก็คือสถานีรามคำแหง 12 ลูกบ้านเนี่ยสามารถเดินออกทางด้านหลังโครงการไปยังถนนรามคำแหงและก็ไปที่สถานีได้เลยซึ่งรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกเนี่ยจะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินที่วิ่งเข้าไป interchange กับสถานี MRT ศูนย์วัฒนธรรมทุกคนฉะนั้นใครที่ทำงานในย่าน CBD อย่างเช่นพระราม 9 หรือว่าในย่าน CBD อื่นๆอย่างเช่นสีลมเนี่ยก็สามารถใช้รถไฟฟ้าใต้ดินเพื่อเดินทางไปยังแหล่งงานได้เหมือนกันและนอกจากรถไฟฟ้าสายสีส้มที่กำลังสร้างอยู่ทุกคนถ้าเกิดว่าลูกบ้านเนี่ยเดินไปทางแยกคลองตันเนี่ยประมาณ 850 เมตร ก็จะเจอกับสถานี Airport Rail Link สถานีรามคำแหง ซึ่งสามารถเดินทางไปยังแหล่งงานที่อยู่ในแนวรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มได้อีกด้วย ต่อมาทุกคนในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์รอบๆโครงการเนี่ยตัวโครงการเมทริสพระราม 9 รามคำแหงเนี่ยบอกตามตรงเมื่อกี้เพิ่งเดินไปทานข้าวมาเลยที่ฟู้ดแลนด์รามคำแหง ตัวฟู้ดแลนด์เนี่ยอยู่ห่างจากโครงการออกไปเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้น ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกับการเดินไปที่รถไฟฟ้าสายสีส้มสถานีรามคำแหง 12 ด้วย นั่นแปลว่าในอนาคต ถ้าเกิดลูกบ้านเนี่ยใช้งานรถไฟฟ้า MRT สายสีส้มตะวันตกเนี่ยเดินกลับจากสถานีรามคำแหง 12 เนี่ยก็จะเดินผ่านฟู้ดแลนด์ก่อนกลับเข้ามายังโครงการด้วย นอกจากนี้เนี่ยแหล่งความอุดมสมบูรณ์อื่นๆเนี่ยถัดออกไปอีกประมาณ 500 เมตร ก็จะเจอกับเดอะมอลล์รามคำแหง ซึ่งเดอะมอลล์รามคำแหงเนี่ยเป็นเดอะมอลล์ที่ทางเดอะมอลล์กรุ๊ปเนี่ยกำลัง renovate เพื่อให้สอดคล้องกับการมาถึงของรถไฟฟ้าด้วย จะเป็นเดอะมอลล์อีกที่หนึ่งอีกสาขาหนึ่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างสวย และเป็นแหล่งไลฟ์สไตล์ใหญ่ๆข้างในเยอะแยะมากมายเลยทุกคน นอกจากนี้เนี่ยแหล่งความอุดมสมบูรณ์อื่นๆเนี่ยทุกคนก็จะไปรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณหน้ามอรามคำแหงเนาะก็จะมีตลาดนัดหน้ามอรามคำแหง ซึ่งของกินเยอะมากๆ แล้วก็จะมีเมเจอร์มีบิ๊กซีด้วย ส่วนร้านอาหารอื่นๆเนี่ยก็จะมีประปรายเช่นกัน ซึ่งคอนโดนิวเนี่ยเคยทำคลิปเป็นไลฟ์สไตล์พาเดินชิม เดินเที่ยวย่านรามคำแหงเอาไว้แล้ว ก็สามารถไปดูกันได้เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์เอาไว้ให้ทางด้านล่างเนาะเอาล่ะทุกคนหลังจากที่พวกเราได้ทราบข้อมูลในเรื่องของทำเลของตัวโครงการเมทิสพระราม 9 รามคำแหงกันไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะให้ตินนาเนี่ยพาทุกคนไปดูในส่วนของข้อมูลของตัวโครงการกันบ้าง ฮัลโหลตินนา
ฮัลโหลเบน
พร้อมไหม
อะไรนะจ๊ะ
พร้อมไหมจ๊ะ
หอมมาก
โอเค ไปกันเลยจ้า
ตินนาเองค่ะทุกคนไม่ได้หายไปไหนนะคะ คลิปนี้เนี่ยรอเบนปล่อยคิวอยู่เนาะต่อไปเรามาเริ่มกันที่ชั้นหนึ่งในส่วนของล็อบบี้กันเลยดีกว่าค่ะ
เมทิสพระราม 9 รามคำแหงเป็นคอนโดมิเนียม high-rise ความสูง 33 ชั้น จำนวน 1 อาคาร บนที่ดินประมาณ 2 ไร่เศษ มียูนิตพักอาศัยรวมทั้งหมด 570 ยูนิต ภายนอกอาคารออกแบบมาอย่างโดดเด่นสมแบรนด์เมทิสมาก ด้วยการออกแบบในสไตล์ Mid Country Modern ที่ช่วยให้อาคารนั้นสวยงามและ timeless ค่ะ ผังอาคารโดยรวมจะแบ่งออกเป็นส่วนหลักๆ ด้วยกันก็คือ พื้นที่จอดรถชั้นใต้ดิน 2 ชั้น พื้นที่ส่วนกลางชั้น 1 พื้นที่จอดรถที่ชั้น 2 3 พื้นที่ส่วนกลางและยูนิตพักอาศัยที่ชั้น 4 ยูนิตพักอาศัยชั้น 5 ถึง 32 และพื้นที่ส่วนกลาง rooftop ชั้น 33 ค่ะ ตัวล็อบบี้และพื้นที่ส่วนกลางแทบจะทั้งหมดในชั้นที่ 1 เนี่ยจะเป็นแบบเพดานสูงทั้งหมดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโถงต้อนรับที่มีความ grand มากทีเดียว ทางโครงการจัดโซฟาไว้ในห้องโถงต้อนรับเอาไว้ให้ 2 ชุดใหญ่ ๆ ซึ่งสามารถใช้งานพร้อมกันได้หลายคนค่ะ ติดกันที่บริเวณหน้าสุดเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Sound Dome และ Co-working Space ค่ะ ซึ่งขนาดค่อนข้างใหญ่มีกระจกหน้าสูงตั้งแต่พื้นจรดเพดาน ให้ความรู้สึกโล่งสบายมากๆ นอกจากนี้ในชั้นเดียวกันยังเป็นส่วนของฟิตเนสที่ทางโครงการจัดฟังก์ชันออกมาได้อย่างหลากหลาย และกินพื้นที่ 2 ชั้นด้วยกัน โดยชั้นแรกจะเป็นส่วนของ boxing และ cardio จากนั้นพอเดินขึ้นบันไดวนมาก็จะเจอกับส่วนของ weight training ค่ะ ซึ่งติดกับตัวฟิตเนสก็จะมี Social Lounge Multi Purpose Room และ Private Meeting Room เป็นอีกส่วนการใช้งานที่ลูกบ้านสามารถเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างเป็นส่วนตัวค่ะ ส่วนตัว Mailbox เนี่ยก็จะอยู่ติดกับส่วนออฟฟิศที่นิติบุคคลค่ะ ใกล้ๆกับโถงลิฟต์ที่ทางโครงการเนี่ยจะมีลิฟต์ไว้ให้ลูกบ้านใช้งานทั้งหมด 3 ตัวแบบล็อกชั้นและลิฟต์ขนของอีก 1 ตัวค่ะ
ต่อไปในชั้นที่ 4 เป็นส่วนสระว่ายน้ำของโครงการค่ะ
ในส่วนของสระว่ายน้ำจะหันไปทางทิศตะวันออก เฉียงไปทางทิศเหนือเล็กน้อย มีตัวตึก loft อย่าง M Tower บังแดดให้ในช่วงเช้า และตัวโครงการเองก็จะบังแดดให้ในช่วงบ่ายทำให้ใช้งานได้ตลอดทั้งวันค่ะ โดยในส่วนของสระว่ายน้ำก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นริมสระเตียงอาบแดดและจากุซซี่มาให้ด้วย
และส่วนกลางส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือบนดาดฟ้าชั้น 33 ค่ะ อย่างที่บอกไปเลยก็คือโครงการเมทริสพระราม 9 รามคำแหงเนี่ยเขาเป็นคอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้เนาะ
ซึ่งตัวพื้นที่ส่วนกลางของสัตว์เลี้ยงก็จะถูกจัดเอาไว้เป็น pet zone ที่บริเวณชั้น 33 เหมือนกันค่ะ ลูกบ้านคนไหนมีสัตว์เลี้ยงก็สามารถพาสัตว์เลี้ยงขึ้นมาเดินเล่นหรือมารับอากาศที่บริเวณนี้ได้เลย ส่วนพื้นที่อื่นๆในชั้นเดียวกันนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่น พักผ่อน ขนาดค่อนข้างใหญ่ และมีหลายโซนให้เลือกเลย นอกจากนี้ก็ยังมีบาร์บีคิว area ที่ลูกบ้านสามารถจองเพื่อใช้งาน หรือจัดเป็นปาร์ตี้บาร์บีคิวเล็กๆ ได้ค่ะ
ต่อไปทุกคนเรามาดูห้องตัวอย่างกันบ้าง ห้องตัวอย่างเนี่ยทางโครงการจัดไว้ให้เราดูทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน เป็นแบบ 1 ห้องนอนจำนวน2 type แล้วก็ 2 ห้องนอนจำนวน1 type เนาะ ห้องแรกมาเริ่มกันที่ห้องแบบ 1 ห้องนอนหรือว่า one bedroom type A 1-1 กันเลย ห้องแบบนี้เนี่ยพอเปิดประตูเข้ามาด้วย Digital Door Lock ของ h a f e l e แล้ว เราก็จะเจอกับส่วนของครัวก่อน ส่วนของครัวเนี่ยบอกก่อนว่าทางโครงการเนี่ยทุกยูนิตของ Major Development โครงการ เมทริส พระราม 9 รามคำแหงเนี่ยให้มาเป็นแบบ fully fitted ก็คือแถมเฟอร์นิเจอร์ built in ให้บางส่วนเท่านั้นนะทุกคน ส่วนของครัวเนี่ยเป็นครัวแบบเปิดที่จะอยู่รวมกับพื้นที่ทานอาหารเลย โดยครัวเนี่ยหน้าบานทุกบานใน built-in เนี่ยจะเป็นแบบ soft close ด้วย มาพร้อมกับเตาไฟฟ้า เครื่องดูดควันและก็ซิงค์ล้างจานแบบนี้เลย ขนาดเนี่ยถือว่าค่อนข้างใช้ได้ สามารถจัดเตรียมอาหารหรือทำอาหารกรุบกริบกรุบกริบได้สบายๆเลย ต่อไปทุกคนเป็นส่วนของพื้นที่นั่งเล่นที่อยู่ติดกับระเบียงเนาะ ดูจากภาพเนี่ยจะเห็นว่าขนาดก็ค่อนข้างโอเคเลย สามารถวางโซฟาขนาด 3 ที่นั่งได้ ระยะของทีวีเนี่ยก็ยาวพอที่จะสามารถวางทีวีขนาด 50 นิ้วได้เลย ส่วนตัวระเบียงที่อยู่ติดกันเนี่ยจะถูกกั้นด้วยประตูบานเลื่อนนะทุกคน ตัวขอบประตูด้านล่างของประตูระเบียงเนี่ยค่อนข้างสูงเลย อันนี้ก็มั่นใจได้ว่าถ้าเกิดเราอยู่ชั้นที่สูงๆหน่อยเวลาฝนตกมีพายุเข้ามาฝนตกแรงๆเนี่ยน้ำจะไม่เข้ามาในห้องอย่างแน่นอน เรื่องขนาดของระเบียงเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ ถึงแม้จะมีพื้นที่ติดตั้งเครื่องซักผ้าและก็คอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ทางด้านขวาเนี่ยแต่ว่าพื้นที่ที่เหลืออยู่เนี่ยก็สามารถที่จะออกไปยืนรับลมรับวิวหรือว่าตากผ้าได้อยู่ ต่อไปไปดูส่วนของห้องนอนกันทุกคน ตัวห้องน้ำเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของห้องนอนด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยความที่เป็น fully fitted เนาะ ฉะนั้นจะมีแค่ตู้เสื้อผ้า built-in เต็มความสูงพื้นจรดฝ้าเพดานเท่านั้นที่จะแถมให้ เรื่องขนาดเนี่ยในห้องตัวอย่างเขาวางเตียงขนาด 5 ฟุตมาให้ ซึ่งถ้าเกิดจะให้แนะนำเนี่ยก็เป็นขนาดที่กำลังพอดีเลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะวางเตียงขนาด 6 ฟุตเนี่ยแนะนำให้เลื่อนเตียงไปชิดกับผนังกระจกหน้าต่างของห้อง ตัวกระจกหน้าต่างของห้องเนี่ยเป็นกระจกหน้าต่างเกือบเต็มบานเลย ซึ่งจะมีบานกระทุ้งที่สำหรับใช้ระบายอากาศมาให้ด้วย ส่วนบริเวณปลายเตียงเนี่ยทางโครงการเขาบิวมาให้เป็นโต๊ะยาวอเนกประสงค์เนาะทำอย่างนี้ก็คือไอเดียดีเหมือนกัน แล้วก็มีงานระบบสำหรับติดตั้งทีวีแขวนผนังมาให้ด้วยจ้า ส่วนสุดท้ายทุกคนเป็นส่วนของห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำหน้าตามาตรฐานของทั้งโครงการเลย ทุกยูนิตจะได้ห้องน้ำหน้าตาแบบนี้ทั้งหมดก็คือมีอ่างล้างหน้าให้ มีกระจกสองหน้า โถสุขภัณฑ์ ราวแขวนผ้า ฝักบัวแบบ hand shower แต่จุดที่จะแตกต่างกันคือฉากกั้นอาบน้ำทุกคน คือแต่ละ type แต่ละยูนิตเนี่ยจะมีการออกแบบฉากกั้นอาบน้ำที่แตกต่างกัน ตรงนี้ก็ถือเป็นกิมมิคที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
ต่อไปเป็นห้อง one bedroom อีก type หนึ่งค่ะ นั่นก็คือ type A1-5E ห้องนี้เนี่ยจะแตกต่างจากห้องที่แล้วตรงที่เขาแบ่งโซนการใช้งานเนี่ยอย่างเป็นสัดส่วนมากขึ้นเนาะ แล้วก็ได้ครัวปิดด้วยค่ะ
ห้องนี้แยกส่วนครัว ห้องน้ำ แล้วก็ระเบียงเอาไว้ด้วยกัน กั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ เคาน์เตอร์ครัวและสิ่งที่ลูกบ้านได้เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ตามมาตรฐานของโครงการเลยค่ะ หน้าบาน soft close เตาไฟฟ้า ซิงค์ เครื่องดูดควัน และครัวค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ขนาด 2 ที่นั่งในนี้ได้เลย ติดกับครัวก็จะเป็นระเบียง มีพื้นที่สำหรับที่วางเครื่องซักผ้าเอาไว้ด้วยหน้าตาเหมือนกับห้องที่แล้วเลยเนาะ และส่วนสุดท้ายห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย สังเกตไหมว่าฉากกั้นอาบน้ำเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันเนาะ
ต่อไปเรามาดูในส่วนของห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนกันเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อเดินจากประตูเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับโซนนั่งเล่นเป็นอันดับแรกค่ะ โดยความกว้างเนี่ยกว้างขนาดที่ว่าสามารถวางโซฟาขนาด 3 ที่นั่งกับทีวี 55 นิ้วได้เลย ซึ่งโถงนั่งเล่นตรงนี้เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับส่วนของห้องนอนที่เป็นผนังกระจกค่ะ ทำให้แสงจากหน้าต่างเนี่ยส่องเข้ามาได้เพียงพอแถมรางประตูก็ยังฝังพื้นง่ายต่อการใช้งานด้วย พื้นที่ในห้องนอนนั้นสิ่งที่ทางโครงการให้มาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าหน้าตาเหมือนกับห้องเมื่อกี้เลยเนาะ ความกว้างของห้องใส่เตียงขนาด 5 ฟุตกำลังดีค่ะ ตัวหน้าต่างที่เป็นช่องแสงของห้องนอนและห้องนั่งเล่นเนี่ยก็มีบานกระทุ้งเอาไว้เปิดระบายอากาศได้ด้วย
ห้องตัวอย่างห้องสุดท้ายทุกคนเป็นห้อง two bedroom ขนาด 50.50 ตารางเมตร type C 3-1 เนาะจริงๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์มาตรฐานของในห้องนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับห้อง
อืม
one bedroom นั่นแหละแต่ว่าที่เราอยากให้ทุกคนมาดูเนี่ยคือตัว
อ่ะฮะ
layout ของห้องนี้อ่ะมาเริ่มกันเลย
จ้ะ
พอเข้ามาจากประตูหน้าปุ๊บเนี่ยก็จะเจอกับส่วนพักผ่อนก่อนซึ่งจะเป็นโต๊ะทานข้าวขนาด
อืม อือหือ
4 ที่นั่งสำหรับ 2 ห้องนอนเนอะก็4ที่นั่งถูกแล้ว แล้วก็จะเป็นโถงนั่งเล่นแบบนี้
จ้ะ
ซึ่งอยู่ติดกับระเบียงขนาดค่อนข้างใหญ่เลย
ใหญ่เลยเนาะ
เป็นระเบียงแบบไม่ใช่ระเบียงใช้งานด้วย เป็นระเบียงชมวิวที่แท้จริงก็คือแบบสามารถที่จะออกไป ชมวิวดูวิวอะไรได้
โอ้ยสวยอะสวยอะสวยอะ
คือระเบียงใหญ่มากคือออกไปยืน คือจะวางเก้าอี้สักชุดหนึ่งไม่ใช่ชุดหนึ่งเก้าอี้ตัวหนึ่งเป็นแบบ
อ่า
armchair ไว้ตรงฝั่งนี้ก็ยังได้เป็นเก้าอี้หวายเนาะระยะดูทีวีก็ค่อนข้างดี
โอเค
อันนี้ก็คือเป็นปกติของห้อง
จ้ะ
two bedroom ที่จะแบบค่อนข้างใหญ่นิดนึง
อืม
แต่ส่วนไฮไลท์เนี่ยทุกคนมันอยู่ตรงบริเวณนี้ก็คือบริเวณครัว
ยังไงจ๊ะ
ผนังฝั่งนี้เนี่ยด้วยความที่แปลนเนี่ยมันเป็นแปลนห้องมุม ฉะนั้นเนี่ยตัวห้องเนี่ยมันจะค่อนข้างหน้ากว้างมากเลยทีเดียว
อือหือ
ตรงนี้เนี่ยทางโครงการก็เลยบิวเป็นครัวยาวไปจนสุดทางเดินเลย
เลิศเนาะ
จริง ซึ่งข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมมาดูส่วนต่อไปดีนะส่วนต่อไปคือบริเวณตรงข้ามกับครัวบริเวณนี้เนี่ยเป็นห้องนอนทั้งสองห้อง
ยังไงจ๊ะ เฮ้ย
เป็นห้องนอนเล็กและก็ห้องนอนใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยสมมุตินะตินาฉันอยู่ห้องนอนเล็ก
จ้ะ อ่ะฮะ
ในกลางดึกคืนหนึ่ง
หิว
หิว ให้หยิบของขับเข้าไปกินได้อย่างสะดวกสบาย
ไม่มีใครรู้ด้วยห้องนี้ก็คือไม่รู้
ใช่ ถึงได้บอกว่าเราชอบเป็นการส่วนตัวว่าห้องนี้มันเป็นแบบเฮ้ยเขาจัดแปลนออกมาได้เก๋ดีนะบางคนอาจจะกังวลเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามีตัวเครื่องดูดควันของฮาฟเล่เนี่ยมันค่อนข้างใช้ประสิทธิภาพสูง
อ่า อืม หมดห่วง
มันใช้ได้ถูกต้อง
จ้ะ
ส่วนปลายสุดของทางเดินก็คือห้องน้ำซึ่งก็เป็นห้องน้ำหน้าตามาตรฐานของทางโครงการนั่นแหละอ่ะทีนี้มาดูห้องนอนกันหน่อยดีกว่า
อืม
เมื่อกี้ที่บอกว่าห้องนอนเนี่ยออกมาหยิบของกินได้มันก็ส่วนหนึ่ง
จ้ะ
แต่ว่าอยากให้ดูรายละเอียดของห้องนอนก่อน
อ่ะฮะ
คือห้องนอนเนี้ยทุกคนมันจะเป็นห้องนอนเล็กที่ขนาดเนี่ยจะค่อนข้าง fix นิดนึง
อืม
ก็คือว่าสามารถวางเตียงขนาด 3.5 ฟุตได้ ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็นช่องผนัง
มุมทำงานเนาะ
ใช่คือมันมีหน้าต่างมาให้ปุ๊บเขาก็เลยบิวเป็นมุมทำงาน ซึ่งมันก็เหมาะสมดีแล้วเนาะ
อืม
ตรงปลายเตียงเนี่ยก็จะมีการติดตั้งงานระบบของทีวีมาให้แล้วด้วย ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนของแบบถ้าใครไม่ได้มีลูกอ่ะก็ทำเป็นห้องนอนแขกทำเป็นห้องทำงานก็ได้ ตู้เสื้อผ้าก็เอาไว้เก็บของ หรือว่าจะทำเป็นห้องนอนให้แบบลูกๆก็ได้
แต่ว่าฉันอาจจะทำเป็น โต๊ะเครื่องแป้ง
ตรงนี้อะเหรออ่ะก็ได้ถ้าเกิดอ่ยู่คนเดียว
อ่าใช
อีกห้องนึงก็เป็นแบบพ่อกับแม่เธออยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม
ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้องที่แบบขนาดกำลังโอเคนะ อยู่คนเดียวได้อยู่
อืม
ก็มีช่องแสงมีอะไรให้ก็ถือว่าโปร่งดี
จ้า
เดี๋ยวไปดูห้องนอนใหญ่กันบ้างว่าจะเป็นยังไง ตัวห้องนอนใหญ่ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษทุกคนก็จะเป็นห้องนอนที่สามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตถึง
อืม
6 ฟุตได้จริงๆแล้วเนี่ยทางโครงการเนี่ยวางห้องตัวอย่างเป็นเตียง 5 ฟุตมามันยังมีพื้นที่ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาเหลืออยู่เนาะก็สามารถวางเตียงที่ใหญ่ขึ้นได้
อืม
ส่วนตรงปลายเตียงเนี่ยถ้าเกิดว่ามันดูอึดอัดอะเราก็สามารถแขวนทีวีกับผนังได้ก็จะเพิ่มพื้นที่เป็นทางเดินปลายเตียงได้อีก
ใช่จ้ะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งเนาะสามารถเปิดรับลมรับอะไรได้
ว้าว
ใช่หน้าต่างค่อนข้างใหญ่เลยก็คือแบบสามารถที่จะรับแสงได้ค่อนข้างดีอ่ะมาเดี๋ยวเราไปสรุปกันสำหรับโครงการนี้ว่าเป็นยังไงทุกคน อ่ะโอเคทุกคนสุดท้ายนี้เดี๋ยวเรามาพูดสรุปถึงโครงการเมทริสพระราม 9 รามคำแหงกันหน่อยดีกว่า คือโดยส่วนตัวคิดว่า Major Development เนี่ยเขามีจุดยืนที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากก็คืออะไร
เลี้ยงสัตว์ได้
ใช่ คือคอนโดทุกโครงการของ Major Development เนี่ยทุกคนสามารถเลี้ยงสัตว์ได้เลย ฉะนั้นในอนาคตเนี่ยใครที่มีสัตว์เลี้ยงและอยากจะอยู่คอนโดเนี่ยก็ให้พุ่งเป้ามามองที่
อืม
Major Development ก่อนเลย เพราะว่าคือบอกตามตรงนะว่าเราทำคลิปสำหรับคนที่ซื้อคอนโดอยู่เองพนักงานออฟฟิศ first jobber ใช่ไหม ตัว Metris เนี่ยแบรนด์ Metris เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ราคาแตะถึง
อืม
บอกตามตรงเลยว่าแตะถึงแน่ๆเพราะว่าราคาเนี่ยเริ่มต้นไม่ได้สูงมากซึ่งถ้าเกิดว่าจะหาคอนโดที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้เนี่ยที่ยังเป็นคอนโดใหม่เนี่ยในยุคนี้บอกตรงมันเริ่มหายากแล้วถ้าไม่ใหม่แล้วแพงมากๆอ่ะก็จะเป็นเก่าที่จะต้องเช่าเอาหรือว่าซื้อ resale เอาซึ่งมันมีตัวเลือกไม่เยอะก็อยากให้ทุกคนลองมามองตัว
ใช่ อืม
Metris หรือว่าตัวอื่นๆของ Major Development ก่อนอันนี้แนะนำในฐานะเพื่อนเลยนะอันนี้คือไม่ได้ได้ค่าคอมแต่อย่างใด <laughs> ใช่เพราะเคยเพื่อนคนนึงถามเหมือนกันว่าจะเลี้ยงสัตว์แบบให้ไปหา dev เจ้าไหนดีแล้วก็แนะนำอะไรนี้แหละเพราะว่าเขาก็เด่นเรื่องนี้และเขาก็ทำมาด้วยใจรักจริงๆว่าผู้บริหารของเมเจอร์เขาก็เป็นคนรักสัตว์เขามีสัตว์เลี้ยงเหมือนกันใช่เขาทำด้วย
อืม อ่า
passion นะเขาจะเข้าใจว่าคนที่อยากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในคอนโดเนี่ยเขาต้องการอะไร
อืม
ประมาณนั้นนั่นแหละต่อไปในเรื่องของการเดินทางแล้วกันเมื่อกี้เป็นเรื่องของตัวโครงการเนอะเดี๋ยวเป็นเรื่องของทำเลและการเดินทางแล้วกันเรื่องการเดินทางก่อนการเดินทางอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าถ้าใช้รถยนต์ส่วนตัวเนี่ยเข้าออกเมืองทางด่วนพระราม
อืม
9ก็ยังได้ไปสุขุมวิทไปทางแยกคลองตันหรือว่าเพชรบุรีอะไรเงี้ยก็ยังไปได้อยู่คนที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยก็เข้าเมืองเรียกได้ว่าสะดวกแหละถามว่ารถติดไหมเราก็จะบอกเหมือนกับที่เคยบอกในทุกๆโครงการว่ากรุงเทพรถมันติด
อืม อืม
แต่มันก็ไม่ได้ใช้เวลามากขนาดนั้นในทำเลที่เราอยู่ตรงนี้เต็มที่ถ้าตรงนี้จะไปสาทรชั่วโมงนึงอะขึ้นทางด่วนชั่วโมงนึงคือมันก็มีเวลาปกติที่เราไปทำงานกันเนาะส่วนคนที่เดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะเนี่ย
ใช่จ้ะ อืม
ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้สบายเท่าไหร่เพราะว่าตัวรถไฟฟ้ายังสร้างไม่เสร็จแต่อีกแป๊บเดียวอีกไม่กี่เดือนหลังจากนี้มันจะเสร็จแล้วก็คือเรียกได้ว่า300 เมตรเธอเดินจากโครงการไปถึงสถานีรามคำแหง12เป็น MRT
MRT อ่า
ใช่ก็คือเดินไปคือตัวโครงการเนี่ยเขาจะมีตึกออฟฟิศเนาะเป็นคือตัวเมเจอร์ทาวเวอร์เราเดินทะลุข้างหลังไปออกที่รามคำแหงแล้วก็เดินไปที่ตัวรถไฟฟ้าได้เลยก็สะดวกเหมือนกันส่วนตอนนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเดินไกลหน่อยเดินไปที่ตัว
อืม อืม
Airport Link ประมาณ850 เมตรก็สามารถที่จะเชื่อมต่อเข้าไปยังสถานีรถไฟฟ้า
อืม
BTS พญาไทได้เหมือนกัน
800 เมตรก็ไม่ไกลปะ
ก็เดินได้ก็เช้าๆก็เดินได้หรือว่าถ้าเกิดใครไม่อยากเดินเนี่ยหน้าโครงการมีวินมอเตอร์ไซค์ก็ใช้บริการได้หรือใครจะไปทางรามคำแหงก็มีรถ2แถวมีรถเมล์อยู่แถวนี้มันคือมันสะดวกอะมันติดถนนทั้ง2เส้นทางพระราม
อืม อืม
9แล้วก็ตัวรามคำแหงเลยก็เดินทางก็ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวทุกคน
อืม
ส่วนเรื่องความอุดมสมบูรณ์ในแหล่งอาหารการกินเนี่ยย่านรามคำแหงน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงเนาะเราเคยทำคลิปมาด้วยใช่ไหมที่พามาชิม
อืม ใช่จ้ะ
ร้านอาหารรามคำแหงก็ไปดูกันได้ว่ามันมีแบบร้านอาหารเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นตลาดเป็นห้างสรรพสินค้าเล็กใหญ่ฟู้ดแลนด์เอ่ยคือคนเยอะก็มีแหล่งอาหารการกินเยอะ
เขา เขาจะมีไอ้นี่เปิดด้วยนะเดอะมอลล์รามสอง
ใช่เดอะมอลล์รามที่กำลังจะ renovate ต่างๆซึ่งจะสวยมากและเป็นแหล่งไลฟ์สไตล์แหล่ง
ใช่จ้ะ
mixed use ที่ค่อนข้างใหญ่ในย่านนี้เลยก็อยู่ห่างจากโครงการแค่500 เมตร
อืม
นั่ง Grab ไปแป๊บเดียวใครชิลเดี๋ยวก็เดินไปนั่งวินหน้าโครงการไปก็ได้ก็นิดเดียวถึงก็ถือว่าแหล่งความอุดมสมบูรณ์รอบโครงการเนี่ยค่อนข้างดีมากทีเดียวเนาะส่วนต่อไปหลายคนน่าจะรอคอยจุดนี้ก็คือเรื่องของราคาที่ว่าจับต้องได้นี่คือเปิดเว็บของเมเจอร์ให้ดูกันสดๆเลยนี่ก็คือตอนนี้มีโปรโมชั่นนะจ๊ะทุกคนณวันนี้วันที่9เดือน9ปี 2020วันนี้9 เดือน9นะ9กันยายนเนาะ
เท่าไหร่จ้ะ โอ้ย วันนี้เราถ่าย
หน้าเว็บเนี่ยบอกว่า1ห้องนอนราคาพิเศษฟรีทุกค่าใช้จ่ายเริ่มต้น 2.99 ล้านบาทตินา
เฮ้ย ราคาดีมากอ่ะ
ราคาดีมากใช่คือโครงการเมทริสตัวพระราม9รามคำแหงเนี่ยจะเริ่มต้นประมาณ 3 ล้าน ประมาณ 3 ล้านในทำเลตรงนี้ที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้
อืม
จับได้นะ แตะถึงนะ ราคาแบบนี้ซึ่ง
ใช่เลี้ยงสัตว์ได้ด้วยโอ้ย
ใช่ ซึ่งเรามองว่าราคาค่อนข้างสมเหตุสมผลแล้วก็แบบวัยทำงานนะซื้อได้อ่ะก็ลองเก็บไปพิจารณาดู
อืม
ถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บของ Major Development เดี๋ยวจะขึ้นให้นะจ๊ะ
สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบโครงการนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คอนโดนิวด้วยนะคะ ส่วนโครงการต่อไปเนี่ย เราจะไปโครงการไหนติดตามชมกันได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อ๋อแป๊บนึงเรามีบทความรีวิวเป็นบทความด้วยโครงการนี้ถ้าเกิดใครอยากจะได้รับทราบข้อมูลอย่างละเอียด
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ก็เป็นคนเขียนรีวิวบทความของโครงการนี้เองนะ
อ่า
ก็เข้าไปดูกันที่ www.condonewb.com ได้เลยในหัวข้อรีวิวจ้ะโอเคบ๊ายบายได้
บ๊ายบายค่ะ